สิงห์นะครับคอร์ปอเรชั่นจำกัดก็สนับสนุนแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งกระทิงแดงเครื่องดื่มกระทิงแดงก็สนับสนุน
อ่า โอ้โห
ทุนดี ทุนดีนะพี่เลี้ยงดีนายค่ายดีทั้งคู่
สิง สิงห์กับกระทิงแดงมาเจอกันก็มันละค่ะ
อ่าน้ำเลี้ยงดีทั้งคู่เอามาดู
ยาวได้ซัดกันตับแทบแตกไอ้นี่ยาวใจปอดจะฉีกหรือเปล่านี่มันต่างคนต่างพายต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความมาใช้เอาอีกแล้วไว้ในการชิงถ้วยพระราชทานหรือว่าทีมงานของสมเด็จพระนิธิฐานที่นางเจ้าของสมเด็จพระเทพพระนางราชกุมารสยามบรมราชกุมารีที่เทศบาลตำบลโพสังโฆไอ้นี่ยาวใหญ่ไอ้นี่ยาวแล้วก็ใหญ่ล่องน้ำแดงในน้ำกระทิงแดงเพชรนาวาเจอใครไม่เจอเจอไอ้เสือเท่าแมวเก้าชีวิตเรียกว่าได้ไม่มีวันตายพยักร้ายในนามเทพนรสิงห์แปดแปดผายพี่ขยี้มาแต่จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นพ้นหรือไม่พ้นครึ่งสนามผ่านพ้นมาครึ่งสนามผ่านพ้นมากำลังจะเข้ากำลังจะเข้าระยะระยะสุดท้ายดูที่ว่าเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์แปดแปดจะหนีพ้นหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อในเมื่อกระทิงแดงกระทิงแดงเพชรนาวาไล่เบียดมาไล่เบียดไล่บี้ไล่ตีเสมอไล่ตีเสมอก่อนของกันมาต่างคนต่างบี้กันมาเต็มที่ระวัง
เอาละครับสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรบอกว่าสอนเจ้าไม่อยากผมไปเฮ้ยอย่าวางยากแต่ว่าอย่ายากไปว่าแล้วได้ยินสอนเจ้าไม่อยากผมไปในนามก็เทพเราที่ไปไปก็พายแรงจากนี้จะดีรอดปลอดภัยเมื่อกระทิงแดงกระทิงแดงไม่ยันไม่ยอมไม่โถไปแล้วไม่ยอมปลอดภัยไปกระทิงแดงแล้วปลอดภัยไปทันไม่ทันทันไม่ทันทันหรือไม่ทัน
ยังคิดว่าจะทันอีกหรือในขณะนี้ในเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดแหมไม่น่านัดกันวางพายครับมันไม่ช่วยครับไม่ช่วย
ครับ
และแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดก็หิ้วเอากระทิงแดงไปกินแบบสบายๆ
สุดท้ายปีนกองเรือเก่งตามรายการหรือเปล่านี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกันไว้เทพนอนสิงห์แปดแปดพยักร้ายไม่มีวันตายเจอกับใครไม่เจอเจอกับกระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาลุกตัวไปลองผายประคองมาร่องน้ำแดงหนีอย่างเดียวหนีหนี หนีก้าวหนีแล้วเว้ย
ดูสิว่าถ้าหนีแบบนี้ก็ถือว่าหนีแบบหนีแบบไม่อยากมาเย็นไม่อยากมาเย็นนักครับในเมื่อในเมื่อเทพนรสิงห์แปดแปดต้องน้ำแดงพายแรงแสงนี้คุมมาก่อนคุมมาก่อนก็ถึงแดงก็ถึงแดงเพชรนาวาก็ถึงแดงเพชรนาวาก็ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาดูที่ว่าระยะระยะนี้เขาเรียกว่าระยะไล่แรงไล่แรงจะแสงกันแต่จะแสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เหลือปิดกล่องวันนี้ครับเทพเราถึงแปดแปดครับอยู่ร่องน้ำแดงไอ้พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายจากอำเภอเสาให้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีเจอกับเรือดีมีกับแล้วว่าว่ากระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาเที่ยวแรกแพ้ไปหนึ่งเที่ยวแล้วเที่ยวนี้จะมีอะไรพลิกบอกไหมต่างคนต่างซัดต่างคนตะบนต่างคนเบียดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเอาแล้วเว้ยยังไม่ใส่เรือกี้สี่บอกว่าเคาะแล้วเคาะแล้วตาผันตาผันเคาะแล้วจะระเบิดจะบินแล้ว
เอาละเว้ บัวผันจากพิจิตรแรงหน่อยแรงหน่อยแรงแล้วแซงเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดแล้วนำแบบม้วนเดียวจบเลยครับนำแบบม้วนเดียวจบกระทิงแดงนี่ช็อตแล้วครับกระทิงแดงถึงอากาศช็อตเลยครับเพราะว่าพี่ผันไม่เลี้ยงซะแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดก็จูงกระทิงแดง
สิงห์บางพระนอง ใจนักสู้ไม่พัง เสียงเชียร์ดัง ให้พลังทุกเวลา หัวใจแกร่ง ข้ามน้ำข้ามทะเล สิงห์บางพระนอง พวกเราไม่ยอมแพ้